ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้ว ปวโรวัดรางหมันสำหรับวันนี้ผมคิงบ้านพลเมืองดีมีวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วมาให้ชมมาให้ศึกษานะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการเก็บ บูชาวัตถุมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ อ่า วัตถุมงคลหลวงปู่นะครับ ก็ได้โด่งดังนะครับ ไปทั่วประเทศก็เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ก็ ใครมีไว้ก็อุ่นใจนะครับ จะเดินทางไปไหน ก็ปลอดภัย สำหรับผมครับสวมใส่ตลอดนะครับ ก่อนออกเดินทางก่อนออกจาก บ้านนะครับ ก็ไว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อ ให้มีความ มั่นใจนะครับ ในการใช้ชีวิตในการเดินทางในการประกอบอาชีพทำงานต่างๆนะครับวันนี้นะครับมาชมรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นที่ถือว่า นิยมมากๆ เพราะว่าจัดสร้างน้อยนะครับนี่ พญาครุฑมหาอำนาจโภคทรัพย์นะครับ เสาห้าจะสร้างปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง อันนี้เป็นชุดกรรมการเนื้อทองแดงนะครับ ลงยาเลขนัมเบอร์หนึ่งสามหนึ่ง พระค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ลงยาเต็มนี่พญาครุฑนะครับ จัดว่าเป็นสัตว์ประเสริฐนะครับ ไม่มีใครฆ่าตายแล้วก็เป็นตราของแผ่นดินพี่จะสังเกตได้เลยนะครับ หนังสือราชการหนังสืองานต่างๆ ก็จะมีพญาครุฑมีตราครุฑ เป็นตราของแผ่นดินนะครับนี่ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าพี่จะเดินทางไปไหน พี่ก็ต้องพบเห็นตามหลักกิโลตามอะไรต่างๆ ต้องมีพญาครุฑนะครับนี่มีไว้นะครับ สุดยอดเหรียญประสบการณ์ วันแข็งนะครับ วันเสาร์นะครับ เสาห้าเป็นพญาครุฑเสาห้าอ่าเหรียญนี้นะครับ เปิดแบ่งปันในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับนี่จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดเท่านั้น ต่อไป อ่าต่อไปมาชมเหรียญเสาห้าอ่าเหรียญเสาห้านะครับนี่ เหรียญเสาห้า ผิวแดงๆครับทุกเหรียญนี่ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำไว้นะครับอ่าเลี่ยมเลี่ยมเก็บผิวนี่ นี่ครับเลี่ยมเก็บผิว อันนี้เป็นเหรียญเสาห้า อ่าเหรียญเสาห้านะครับ เปิดในราคา อ่ามี สี่พัน ห้าร้อย สี่พันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่พันห้าสิบ นะครับ อ่าสภาพก็ตามความสวยนะครับนี่นี่ครับให้ชมกันผิวแดงๆเลย อ่าก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับที่ไม่ได้เลี่ยม อันนี้สวยที่สุดนะครับ องค์นี้สวยที่สุด อ่าอันนี้ครับ สี่พัน ห้าร้อย ครับนี่ผิวแดงๆจมูกโด่งๆนี่ครับ พระแทบจะไม่มีคราบบล็อกเลยนะครับ รุ่นนี้ส่วนมากจะมีคราบบล็อกนะครับนี่เสาห้า สี่พันห้าร้อยนะครับเหรียญนี้ สวยที่สุดนะครับเผื่อพี่ที่ชอบพระ สวยๆนะครับ แล้วก็เป็นเจริญพรบนคนนิยมครับนี่อ่าดูครับ อ่านี่เหรียญที่หนึ่งนะครับนี่ดูผิวครับนี่ ผิวเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับนี่ นี่ผิวรุ้ง เหรียญนี้นะครับเปิดในราคา สองพันห้าสิบ บาทครับนี่ ผิวรุ้งสวยๆนะครับเหรียญแรก ต่อไปเป็นเหรียญที่สองเลี่ยมแล้วนะครับนี่อ่ะ ให้ชมกัน อันนี้ก็สวยนะครับนี่นี่ ออกชมพูออกส้มออกฟ้าออกเขียวๆนะครับนี่ เลี่ยมจีวรนะครับนี่ด้านหลังเลี่ยมพร้อมใช้นะครับองค์นี้ อันนี้ราคาเดียวกันครับ สองพันห้าสิบ บาท ต่อไปอ่าอันนี้ยังไม่ได้เลี่ยมอ่ะมาชมเลี่ยมอีกเหรียญหนึ่ง อ่านี่ครับอันนี้ก็เลี่ยมนะครับนี่นี่อันนี้จะออกผิวออกชมพูชมพูนะครับนี่องค์นี้ นี่ออกชมพูชมพู นี่อันนี้เอา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้ ต่อไป เป็นเหรียญ อ่ายังไม่ได้เลี่ยมครับอันนี้ อันนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าเพื่อนนะครับเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่ ท่านใดเอ่อต้องการรูปเพิ่มเติมนะครับทักมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายรูปนิ่งให้ดูนะครับแล้วก็เป็นใบสาเกนะครับสองใบครับวันนี้อ่าชมกันครับใบสาเกสองใบนี่ครับสุดยอดเหรียญประสบการณ์นะครับนี่ อ่ามีประสบการณ์คนถูกยิงนะครับแต่ไม่เข้ามีแค่รอยเป็นจ้ำนะครับเหมือนโดน ลูกกระสุนเหมือนโดนดินเหนียวเท่านั้นนะครับนี่ยิงไม่เข้าอ่า ยิงไม่ออก <laughs> ยิงไม่ออก ก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้วแต่อันนี้ยิงโดนแต่ไม่เข้าถือว่าสุดๆครับมีเลขนัมเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งสองหกครับนี่ นี่ครับใบสาเกเหรียญละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเหรียญแปดรอบห่วงเชื่อมนะครับจะสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ครับ แปดรอบห่วงเชื่อม อ่ามีเลข number นะครับรุ่นนี้เลขสามหนึ่งเก้าสี่นี่ครับ เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงที่มีการตอกเลขก็มีรุ่นแปดรอบนะครับแล้วก็พญาครุฑนะครับ อ่าแล้วก็ได้ใบขี้เหล็กมานะครับหกใบนะครับนี่สวยทั้งหมดสวยกริบผมบอกเลยครับว่าสวยกริบพระไม่มีคราบเลย นี่ครับ พระไม่มีคราบเลยทุกเหรียญนะครับนี่ คราบบล็อกค่อนข้างที่จะน้อยนะครับนี่ดูครับทั้งทั้งหน้าและหลังสวยหมดสวยหมดทุกองค์ครับนี่ นี่แล้วผมให้ชมอาจจะไม่ได้ชมทีละเหรียญนะครับแต่จะยกมาเลยให้ชมแบบนี้เพราะว่า พระมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ประมาณนี้ครับความสวยอ่ะผมให้ชมนะครับนี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับแดงๆเลย ยากครับที่จะมีคนเอาพระมาขายสภาพสวยๆแบบนี้นะครับนี่ อ่า เบื้องต้นก็ให้ชมประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เหรียญละ สองพันห้าสิบ บาทครับ ใบขี้เหล็ก อ่าหลวงปู่โด่งดังจากเหรียญใบขี้เหล็กใครๆก็ต้องรู้จักหลวงปู่นะครับใบขี้เหล็กแล้วก็เป็นยันสวนเก้าเก้าครับนี่ ยันสวนเก้าเก้าเช่าแล้วชนะเลยเป็น รุ่นที่แพงที่สุดในวาระเก้าสิบเก้าปีนะครับเลขสองแปดห้าครับนี่ อ่าอันเหรียญนี้หลุดจองนะครับอ่าเปิดในราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับนี่อันนี้เหรียญที่หนึ่ง ต่อไปเหรียญที่สองอันนี้เป็นเหรียญที่สวยมากๆและสวยที่สุดนะครับอันนี้ก็หลุดจองเช่นกันครับเลขก็สวยนะครับเลขห้าหกเจ็ดศูนย์เนี่ยเลขเรียงนะครับห้าหกเจ็ดศูนย์คาฟ้า อ่าแทบจะไม่มีเลยครับสวยหน้าหลังอ่าสี่พันห้าร้อยนะครับเหรียญนี้ ต่อไปอ่ายันสวนเก้าเก้าเนื้อทองแดงอ่ามีสองเหรียญนะครับนี่ นี่สวยๆเลยพระมีกล่องนะครับนี่ นี่ยันสวนเก้าเก้า นี่ครับทองแดงราคาเบาๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับมีสองเหรียญแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งอ่าเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับยันสวนเก้าเก้า นี่ครับเข้มเข้ม นี่ อนาคตแพงแน่นอนครับรุ่นนี้เพราะว่า อ่าเป็นยันสวนสองนะครับเลข เลข หนึ่งหกหนึ่งสองครับ นี่ สวยๆเลยผิวไม่เปิดจมูกร้อย อ่าสองพันห้าร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับ นี่เลื่อนสมณศักดิ์นวะโลหะ นี่ครับรุ่นนี้ก็แพงตามมากับ ยันสวนเก้าเก้านะครับเลข number สองสามเจ็ดสองครับนี่สวยๆผิวเข้มๆอ่าเหรียญนี้ครับสองพันหกร้อยบาทครับ อ่าต่อไป เป็นเหรียญ อ่าเนื้อฝาบาทครับนี่ยัน นี่เลื่อนสมณศักดิ์ งดงามดุจทองคำเลข number สองแปดเจ็ดสามอ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วก็ยันส่วนเก้าเก้าเนื้อฝาบาทครับนี่โอ้โหสวยมากครับดูดูผิวครับ ดูผิวครับโอ้โห สวยมากๆครับ เลข number สี่ห้าหนึ่งเจ็ดนี่ครับ พระสวยมากครับเหรียญนี้ อ่าราคาเดียวกันครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีแจกทานนะครับแจกทานเนื้อเงินอ่าเอาราคาจองเลย สามพันห้าร้อยห้าสิบบาทครับนี่แจกทาน นี่สำหรับวันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลนะครับมาแนะนำ พี่ๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็พี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับ Facebook ชื่อคิงบ้านพลเมืองดีช่องทางที่สองนะครับ ไลน์ แอดเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า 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 สอง หนึ่ง สาม หก แปด หกและเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับศูนย์ เก้า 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 สอง หนึ่ง สาม หก แปด หกนะครับยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นประมาณเก้าร้อยห้าสิบกว่าคนแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ไม่ได้เช่าก็ไม่เป็นไรครับแค่เข้ามาชมผมก็ดีใจแล้วสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ